สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวศรีสะเกษร่วมกับท่องเที่ยวและกีฬาศรีสะเกษค่ะ ลุยสวนจองทุเรียนให้นักท่องเที่ยวชิมค่ะ เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2563 ค่ะ ที่สวนของนายเวียงสุภาพ บ้านสำขี้เหล็ก ตำบลพลาน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนายธเนศบริบาล ผู้ช่วยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า ได้ร่วมเดินทางไปกับดร.กัลยาณีธรรมจารี ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวศรีสะเกษเพื่อไปดูสถานการณ์สวนทุเรียนที่อำเภอขุนหาญ ซึ่งเป็นแหล่งผลผลิตทุเรียนขนาดใหญ่ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดศรีสะเกษเพราะมีนักท่องเที่ยวสนใจอยากจะลงมาชิมทุเรียนในสวน ซึ่งดร.กัลยาณีธรรมจารี ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวศรีสะเกษได้ถามเกี่ยวกับเงื่อนไข ว่าถ้าหากมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเป็นคณะชุดเล็กรถตู้จะมีปัญหาในการเดินทางมาไหมซึ่งได้แจ้งว่าขณะนี้ยังไม่ได้มีการห้ามเดินทางมาศรีสะเกษแต่อย่างใดและหากมีนักท่องเที่ยวจะมาก็ควรรักษาระยะห่างตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้เป็นที่น่ายินดีที่มีนักท่องเที่ยวสอบถามมาทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดด้วยการได้ลงมาดูพื้นที่จะได้ช่วยประชาสัมพันธ์ทุเรียนภูเขาไฟและช่วยทำการตลาดให้ด้วยดร.กัลยาณีธรรมจารี ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าได้เดินทางไปที่สวนของนายเวียงสุภาพที่บ้านสำขี้เหล็กตำบลพลานอำเภอขุนหาญและสวนของนายพานุพงษ์ทองมณีบ้านสำขี้เหล็กตำบลพลานอำเภอขุนหาญที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันเพราะต้องการเจรจาแทนคณะที่จะเดินทางมาซึ่งติดต่อผ่านมาทางนายโกวิทโกมลเทียนกรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัด Next Step House และเฮรัญยิกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษคณะบอกว่าได้ทานทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษแล้วติดใจมากปีที่ผ่านมาได้ซื้อกลับบ้านคนละ10 ลูกไม่พอทานปีนี้ขอให้ไปจองสวนไว้ให้ด้วยจะซื้อมากขึ้นและวันนี้ได้ไปที่สวนของนายเวียงสุภาพที่บ้านสำขี้เหล็กและสวนของนายพานุพงษ์ทองมณีที่บ้านสำขี้เหล็กตำบลพานเพื่อขอให้เจ้าของสวนทุเรียนบอกวันเวลาผลผลิตทุเรียนที่จะรับประทานได้ว่าจะเริ่มสุกให้นักท่องเที่ยวได้ชิมเดือนไหนจะได้นัดหมายให้นักท่องเที่ยวเดินทางมา ด้านนายพานุพงษ์ทองมณีเจ้าของสวนทุเรียนกล่าวว่า มีทุเรียนเพียง 15 ไร่ ปลูกมาได้ 9 ปีแล้ว รักษาคุณภาพโดยไม่ต้องการขายให้ล้งแบบเหมาต้น แต่ต้องการขายให้นักท่องเที่ยวที่มาเลือกชิมที่สวนเอง จะได้พอใจกลับไป ซึ่งขณะนี้ทุเรียนกำลังออกลูกจำนวนมาก แต่ต้องรอช่วงปลายเดือนมิถุนายน ทุเรียนจะสุกได้ที่ และคิดราคากิโลละ 150 บาทถึง 200 บาทตามเกรดทุเรียน แต่ยืนยันว่าปีนี้ผลผลิตจะมีเพิ่มมากขึ้น เพราะได้ใส่ใจดูแลดีมาก เตรียมรับทรัพย์ในเดือนมิถุนายนล็อตแรกของผลผลิตค่ะ